วันนี้สาวๆมีคลิปอะไรเจ๋งๆบ้างไหม
อะโถ นี่
เสียงกินขาดแล้ว
เปิด เปิดเลย เหมาะสำหรับพวกเรา
อะไรอะอะไร
อนาคตซุปตา
อะไรนะซิต้า
ใช่ไหม ซุปตา
อ๋อ
ซุปตาซุปตา
ซุปตา
ซุปตา
เออ นั่นแหละ
แต่ว่าของดิฉันนะคะ เป็นการร้องเพลงที่แปลก
จริงเหรอ
แล้วไงเหรอ
ทำไมอ่ะ
อ้าวแปลกยังไง ไว้รอดูสิจ๊ะ
อ่า
อย่างนี้ตลอด ตลอ
ของหนูออกแนวน่าสงสารเพราะหนูเป็นคนขี้สงสารอ่ะ
ด อ๋อ
เออแต่แบบ คิดบวกบวกออกแนวคิดความคิดสร้างสรรค์นิดนึงอ่ะ
อื ม
ส่วนของเรานะ
อะไรหรอ
เออ ไม่ดูได้ป่ะ
ไม่ได้นะคลิปเนี้ยคลิปเนี้ยต้องดู
เออ
ทุกคนต้องดู
เอาไง
จะได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยรู้ค่าของเวลามากน้อยแค่ไหน
โอ้ย
อ๋อ
แล้วใครจะเริ่มก่อนดี
โธ่ ของมุก
ของลูกตาล
ของมุก
ไม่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 ให้ไม่ให้ไม่ให้มุกกับน้ำตาลเริ่ม
ไม่ให้อะไรเงียบไปเลยเงียบไปเลย no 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 ฉันก่อนฉันก่อน
เออลูกตาลก่อนเนาะ เออเอ๊ะแย่งทำไมอ่ะ
พี่ก่อน
โอ้อะไร
จบ
พี่จะ
วะ
เลย
เป็นคลิปแรกจบเถียงกันอยู่ได้
ที่คุณได้
น่ารำคัญมากเลย
พูดเถอะฉันรำคาญกันแล้ว
เออไปดูเหอะเออ
เออ
ไปดูคลิปแรกเลยดีกว่าค่ะ
งงอยู่
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ ฉันฉันรับรองนะว่าทุกคนดูแล้วทุกคนจะหัวเราะตาม
ปากใหญ่ไปไหม
ใหญ่มาก
เป็นที่ปะเนี่ย
ยาว
มันจะเปลี่ยนเพลงแล้วนี่
เขาหัวเราะจนหายใจ หายใจไม่ออก
เออ
ที่ทำให้ทุกคนอารมณ์ดีได้นะจ๊ะ
เราว่านะคนตรงกลางน่าสงสาร
เนี่ย พอทำเสร็จก็ไปหาหมอ เก้าครั้ง เย
โอ้ยสง้สารเขาอ่ะ
เห็นไหม
เออเขาคงจะแบบ
คลิปของฉันทำทุกคนอารมณ์ด
เจ็บคอ
ไม่อารมีณ์ดีเหนื่อยมากเลย
แล้วก่อนกรามค้างเออ
เออเหนื่อยแทนอ่ะ
เหนื่อยอะ
ใคร
ของใครต่อ
นี่ต้องดูของมุก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
ถ้าอยากเป็นซุปตาเราต้องรู้วิธีการหลบหลีกนักข่าวใช่ปะล่ะเออ้
โอ
ก็
แบบ
ขนาด
จริง
ซึกซอกซิกแซกแบบนัก
นั้นเลยเหรอ
ซิกซอก
ข่าว ซิกซอกแบบแบบเออนั่นแหละ
ปาปารัสซี่เหรอ
โอ้
เออพวกปาปารัสซี่อยากรู้
ยังไงอ่ะ
ใช่
อยากรู้
อยาก
อ่ะ
ไปดู
ใช่
เออแล้วจะรู้ว่ามันพิเศษยังไง
โอ้โห
โอ้โหเจอนักข่าวแบบ
แสงแฟด
เป็นเธอเราจะหนีได้ไหม
เยอะ เยอะมาก
โหถ้า นักข่าวจะเยอะขนาดนี้จะเดินชนประตูอยู่แล้วจ้า
คือเราแค่กล้องเดียวเวลาถ่ายรูปแบบแฟดอะ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บ
มึน
ใช่มันก็
ปั๊บ
ก็มึนแล้วอะอันนี้ตั้งกี่ตัว
แสบตาแล้ว โหดูสิ
นี่
เฮ้ย
โหสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ my god
อนาคตต้องฝึกกันละจ้า
โอ้
โอ้
ไม่เข้าใจแต่โหนทำไมวิ่งปกติได้ไหมอะเมื่อกี้อะ
ใช่ ไม่ปกติเร็วกว่าหรือเปล่า
ปกติไวกว่าจ้ะ
เขาเรียกว่าแบบเออมีลีลากันนิดนึง
โอ้โห สไปเดอร์แมนหรือเปล่า
เออ
โหถ้าจะหลบขนาดนี้
เป็นไง
หาไม่เจอแล้วจ้า
อันนี้แมลงเหมือนโจรแบบวิ่งราวมากกว่าเขาตาม
เอานี่คือเราไปแล้วเหรอ
อย่าเป็นไงล่ะ
ฮะ โอ้ยสุดโอ้โหไวมาก
เลิศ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 บาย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 เพราะเธอไม่ได้ข่าวฉันหรอกอะไรงี้
โอ้ย โอ
โอ
้
้
ย
ย
เออ
เราไปทำบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวปีนตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้โ
เดี๋ยว
ฮะ
ห ใครถ่าย
ปีนไม่ปีนปีนสักพักหนึ่ง
ไม่เห็นมีใครมาถ่ายเลยเลย
ปีนปีนไปไหนจะปีนไปไหน
ไปไหนไม่ได้คอมอยู่ตรงนี้
ใช่ไหมเออ
ติด
เก่งเนาะ
ใช่
อืมมันก็ ยังไงอะเป็นอีกวิธีหนึ่งอะแหละแต่ว่า มันก็ดูลำบากปะ
มันลำบาก
มันลำบากอ่ะมันวิ่งธรรมดาไหม
ใช่ไม่ธรรมดาไหมหรือ
คือ
ไม่มัน
แบบ
โหนข้อทงข้อเท้าพลิกได้
มันดูพิเศษไงพี่แบบว่าเราเป็นซุปตา
อ๋อ อ๋
ร์เออเราก็
เออ
อ
ต้องมีอะไรพิเศษนิดนึงเออ
มีอะไรที่มันพิเศษแปลกๆกว่าคนอื่น
ใช่ไหมนี่นักข่าวยัง
อ๋
อ่า
พิเศษเลย
อ
แต่ว่าคลิปเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้
อืม
เรายังมีคลิป
ที่คลิป โอเคไม่ไม่กวนแล้วไม่กวนแล้ว
เฮ้ยมุก เฮ้ยมุก
อะไรไม่เล่นแล้ว
ยังเหลือของเราสองคนเนาะ
เออยังเหลือของตากับลูกตานี่
ใช่ เจ๋งเจ๋งกว่าแน่นอน
ใช่แล้วก็ค่อยกลับมาดูกันต่อนะว่าจะเจ๋งแค่ไหนเจ๋งกว่ามุกแล้วกัน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เจ๋งกว่าแน่นอน
ใช่เจ๋งกว่ามุกแล้วกันเดี๋ยวไปดูค่ะ
ไม่เชื่อ